ครับสวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาเอาเงินนะครับผมหนึ่งแสนบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาในเฮากสิไปอันโลตัสบอกคือหยังก่อนโลตัสเลสซิ่งนะครับแล้วก็นัดพี่ไพเราไว้อยู่หันนะครับ ไปไฟแนนซ์กับคุณพ่อวิทูลนะครับ
โตโยต้าลิสซิ่งครับผม โตโยต้าลิสซิ่ง
เจอ
ขอนแก่นครับ ไปพร้อมกันครับผม
เจอกันครับครับพี่น้องตอนนี้โจกะมาฮอดโตโยต้าลิสซิ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในระหว่างรอพี่ไพนะครับพี่ไพกำลังเดินทางมาครับ ต้องขอเท้าความก่อนพี่น้องนะครับผมอ่าคือมีพี่นะครับที่เป็นพี่สาวนี่แหละฮะก็คือโจหูจักอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกบ่ให้ออกสื่อเด้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากซอยนิวโดยที่ไม่ต้องให้ใครนะฮะบ่ให้ผู้ใดหูจักเพิ่นทั้งนั้นครับ ช่วยด้วยความเต็มใจมื้อนั้นอ่าเพิ่นได้โอนเงินมาให้ผมซื้อแพมเพิร์สให้ลูกพี่นิวครับ ห้าพัน บาทครับบัดนี้เพิ่นเลยฝากโจเป็นธุระนะครับ ฝากถามว่างวดรถของพี่นิวที่ขับชนคันสีขาวโตโยต้ายาริสมันค้างงวดจักบาทนะครับบัดนี้เพิ่นสิปิดให้นิวทั้งเบิดพี่น้อง เพิ่นบ่บอกพร้อมเด้ว่าสมมุติมันค้างอยู่ สามแสน สองแสน เพิ่นบ่ว่าเด้ว่าเพิ่นมีขีดจำกัดเท่าใดนะครับ เพิ่นบอกว่าให้ไปถามมาให้ว่ามันเหลือจักบาทโจเลยไปถามมานะครับ ซึ่งพี่ไพก็บอกราคาคร่าวๆมันก็แต่แต่แสนนั่นแหละครับพี่น้อง บอกราคาคร่าวๆคือพี่ไพบ่รู้จักเลขราคาพี่ไพต้องบอกว่าต้องถามที่ Toyota Leasing นะครับว่ามันเหลือจักบาทต้องให้เพิ่นร่วมให้เบิ่งนะครับบัดนี้เฮาก็ทันได้รู้พี่น้องบัดนี้โจเลยเลยส่งคลิปนะฮะที่โจอัดพี่ไผ่นะฮะไปให้เล่านะครับพี่สาวก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีโจภายในสามสิบวิพี่น้องเงิน หนึ่งแสน บาทบัดนี้ตอนแรกนะครับโจบอกว่าจะทำให้ตอนปิดวงเพราะว่าโจบ่มีเวลาเนาะตอนนั้นงานมันแน่นถึงสามเดือนเลยพี่น้องพี่สาวเพิ่นเลยบอกว่าแล้วแต่โจเลยว่าแต่เป็นธุระให้พี่นะครับมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสครับผ่านไปเล่นทางอุดรผ่านขอนแก่นพอดีพี่น้องเมื่อคืนเล่นอยู่จังหวัดสารคามครับก็เลยแวะมาทำธุระให้มันเสร็จๆนะครับหนึ่งพี่ไผ่จะได้สบายใจนะฮะสิบ่ต้องมาส่งงวดอีกนะครับสองผมนะฮะเป็นอ่าสะพานบุญกับพ่อวิทูลนะครับ ก็จะอ่าบ่ได้ติดค้างบ่ได้อีหยังพี่น้อง เดี๋ยวโจสิเก็บภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ไผมาแล้วนะฮะจ่ายเงินกันสดๆตอนนั้นเลยครับผมไปดูกันเลยครับ Let's go
เข้ามากะถามเพิ่นว่าเท่าไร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 นะครับมีฮอดตัวเลขอยู่เด้ครับพี่น้องครับสั่งมันถือเลขกันยังวะถ้ามันถือถืออยู่เด้ <laughs> อ่า ไอ้ตัวเลขมันอยู่ที่ เก้า เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้าเจ็ดร้อยนี่แหละครับพี่น้องครับเก้าหมื่นห้าเจ็ดร้อยเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับผมกับลูกไผ่ กับนุ่มโจนะครับก็จะขึ้นไปพูดนะครับอ๋อโตโยต้าลิสซิ่งอยู่แล้วฮะเวลาเคยไปบ่เนี่ย
ค่ะ <chuckles> อั่น เคย เคยไปอยู่ค่ะ
เคยไปนะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับให้น้อง ตีน่ากินไอติมก่อนครับเบิ้งดูกันนะครับสีคือไอติมขนาดเลย
เคยไป อั่น ตอนไปรีไฟแนนซ์นั่นล่ะพ่อ ช่วงโควิดก็รอดญ้อนรถคันนี้เดะพ่อ
อ๋อ ช่วงโควิด อ๋อ
รถมันหมดงวดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไปรีไฟแนนซ์ใหม่มันเลยบ่หมด
อ๋ออ๋อแสดงว่ารถ
เราก็รี แม่นค่ะ
รถรถ รถมันเบิดงวดแล้วเที่ยนึง
จ้าจ้า
ผมมาเจอโควิด
แม่น
แต่ว่าจะอย่าว่าแต่อีหลาลีพ่อกับลีกันล่ะ
<chuckles> ก็เลยรอดญ้อนรถคันนี้ค่ะ โควิด
อ๋อพ่อบ่ได้ลีหรอกครับพ่อมีแต่ยืด
มันก็เลยเป็นคือจั่งมันเลยโดนจั่งซี้แหมค่ะ
เอ่อ
เพราะว่าเรา เราได้มาผ่อนใหม่อีกเนาะ
ครับครับช่วงช่วงช่วงโควิดอ่าพวกไฟแนนซ์พวกหยังเพิ่นก็สิหยุดนะครับหรือว่าผู้ใดสิรีก็ได้ อิหยังเกาะอิหยังเกาะ
มีลูกมี มีสไลเดอร์บ่
มีสไลเดอร์อุ้ยมีแล้วเนาะสไลเดอร์พูดนะครับอีกคนหนึ่งยืนพูดนะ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 
อ่า หลานสาว <chuckles> หลานสาวมานำ
เออหลานสาวนะครับมีพี่เลี้ยง
งง
ครับ ขับรถมาจากกิโลเนี่ย
ประมาณหกสิบจ้ะพ่อ
หกสิบกิโลขับมาจากไส
มาจากกระนวน
กระนวนอ๋อบ้านเขาอยู่กระนวนนะครับมาจากกระนวน
บ้านอยู่กระนวน
นะครับขับมาเพื่อจะมื้อนี้โดยเฉพาะ อันดับแรกบ่ต้องเว้าหยังหลายยายห่างเว้าคือยังบ่ลำนะครับ ครับแทนแทนแทน เรามาพร้อม เงินสดครับผมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเป็นเงินพอเด้อ่าผู้ใหญ่ใจดีมากๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ พ่อใหญ่ลูกไผ่นะครับเดี๋ยวเขาย่างไปพ่อใหญ่ลูกไผ่เป็นคนเอาไปเพิ่น ขั้นตอนกับบ่ยากก็ย่างไปครับมาปิดยอดค่ะเขาเขียนเขียนเขียนซื้อหลักฐานเอาเอาเอามาไป
ก็น่าสิแจ้ง มันมี มีบัตรอยู่ค่ะมีมีบัตรอยู่ค่ะ
อ๋อมีมีมีบัตรยนต์บ่อ๋อเขาเดียว
มี มีเป็นบัตรมีบัตรบาร์โคดอยู่
อ่า บาบ่อันสำเนาบัตรประชาชนมีบ่
อ๋อ มี
มีมีมีโยนบ่สำเนาบัตรประชาชนบัตรประชาชนเขาเสียวเพื่อที่
อยู่ในรถ <chuckles>
เขาสิปิดปุ๊บเออเขาเขาปิดปุ๊บเขาก็สิ เอาเล็บไม้เฮา
ค่ะ
เนาะอ่านะครับอันนี้มอบกันสดๆนะครับอันนี้อยู่ที่
อืม
เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ โอเค ลูกชายนิวถ้าอยู่แถวๆนี้ได้นิวเด้อแถวๆนี้เด้อ
<chuckles>
แน่จริงอีหลีมาบอกหวยแน่เด้อ
มันเป็นอิหยังอะที่ อันนั้นอยู่เดะพ่อ
นะ
อั่น สิเว้าเรื่องตีน่าเนาะเพิ่นอยากได้
อืม
อั่น iPad บอกกับพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นเลยสัญญาว่าสิซื้อให้มื้อวันที่สิบหกเพิ่นสิมาน่ะแหมพ่อ
อืม อืม อ๋อเหรอ
เลยก็เลยว่า อุ๊ย แต่ว่าในใจว่าอย่าฟ้าวซื้อจั่งซี้แหม แต่ว่าเพิ่นก็สัญญากัน
หมายถึงว่า สัญญากันว่าจะได้
แม่น ไปมื้อ มื้อก่อน มื้อ มื้อวาน มื้อ มื้อก่อนเนาะ เพิ่นก็ไปกวาดเรือน
เออ
จัดรองเท้าได้
อืม
ได้ iPad จัดเรือน พอมื้ออื่นเช้ามามีคนโอนมาให้ซื้อ iPad หมื่นหนึ่ง
เหรอ
แม่น
ป้า อีหลาพ่ออยากได้รถเก๋งทีโลก
<chuckles> จั่งว่า เพิ่นว่าอยากได้ iPad เพิ่นว่าสิ
เนี่ยเออ
เก็บเรือนกวาดเรือนจั่งซี้นะเพิ่นเว้า
อ๋อเพิ่นเห็นภาพเลยเพิ่นเลยให้เลย
ได้ iPad
ขอบคุณมากน้องดินเนอร์ดินเนอร์นอนนอนอยู่กับยายสิ
มันมีหลายหลายหลายอย่างอยู่ค่ะ นอนกับยาย
อ่ะเดี๋ยว
มีหลายอย่างที่เพิ่นรับรู้จั่งซี้แหมเพิ่นเฮ็ดให้
เดี๋ยวกินกาแฟจังหน่อยเย็นทุกคนนะครับกาแฟมาพร้อมเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเทิงคุณนะครับพี่น้องตึกอ่าโตโยต้าเลสซิ่งสั้นสิบนะครับเดี๋ยวมันจะปิดก่อน นะครับตอนนี้จะม่วงแล้วตอนนี้จะม่วงแล้ว อ่า
สิบโมง
อ่าโอเคเขาปิดเที่ยงมาครับพี่น้องเขากินกาแฟไปก่อน
กินกับไปบ้านเลยค่ะบ่ยาก
น้องน้องดีน่า กินเบิร์ดไปไอติมกินเบิร์ดไป
ไปสิบโมง
ไปเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเรื่องกันครับ ไปครับพี่น้องครับ
แบบนี้แบบนี้
ลูกสาวน่ารักมากครับลูกสาวน่ารักมากนะครับ
ไหนแบบนี้มัน
บีเอ็ม บีเอ็มด้วยเนี่ยถ้าเจอบีเอ็มนี่ผักแค่นั้นครับหนึ่งครับหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่า
อืมอืม
โจไปแกล้งแบบโจว่า
รถห้อง
ไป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 
เอ๊ นี่แหมฝรั่งหน่อยแหมเป็นตาฮักเป็นตาฮัก ไอ้พี่ไพ่โจเห็นคลิปอันนี้หน้าเรนโบว์
ชอบเรนโบว์ค่ะ
แต่ว่าอันเขาจังหวะจักได้มาเล่นโบคือหยัง
โพนี่
บัดนี้ดีน่าสั่งเล่นเล่นโบค่ะพะนะเอา ผมงงเลยว่าเล่นโบคือหยังผม
ในแบบโตโยต้าลิสซิ่งไหม
ได้ไหนได้ได้บ่
ข้างในเหรอคะ
อ๋อมังกรฟ้าอยู่นี่นี่เอง
อืม
อ๋อ
อะไรคือมังกรฟ้า
เว็บขาย
ร้อนมาก โอ้ยตาใส่แว่นน้องเดี๋ยวต้องใหญ่ตาไปถอดแว่นแล้วตาเฮา มันจะมีสไลเดอร์อยู่เด้ อยู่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 คุณมันจะมีสไลเดอร์เนี่ยโอ้เรนโบว์ใส่ชุดเหมือนกับไอศครีมเลยนะเนี่ย อืม เอ๊ะ จักขวบแล้วเนี่ย
เทอยู่กับแสงแดง
เจ็ดเดือนโอ้โหน่ารักมากเลยครับ
นี่ครับ
นี่ลีน่าลีน่าเท่าไหร่คะ
อยู่หน้าหน้าห้าเจ็ดย่างหก ขาเนี่ยไม่ขึ้นไง เออบีเอ็มยังไงเนาะบีเอ็มเนาะ
ไว้ สี่สามเนาะซื้อโซดาใส่เขาใส่มาได้
บีเอ็มแม่งสิบขวบหกขวบเจ็ดขวบเนาะ
เจ็ด
ครับพี่น้องตอนนี้เข้า
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบแล้วเจ็ดขวบไม่รู้
ไป
เจ็ดแปดขวบไปปปี
ตึกของโตโยต้าลิสซิ่งนะครับ โตโยต้าลิสซิ่งนะครับ พี่เอกเขาอยู่ข้างๆนี่นะครับผมเราเบิ่งสองหัว
ทำไมเป็นอย่างนี้
เออ
เอียะเอียะ
เยอะบ่
เออพ่อหลบอยู่เนี่ย กินน้อยเดียว กินเยอะที่ไหน
ชั้นสิบเหรอ
ครับ ครับพี่แอร์ครับพี่แอร์ครับ อันนี้สิครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับ ไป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  ไปไปหนึ่งสอง เยี่ยมงามพี่มาแล้ว อืม เด็กเขาชอบมากขึ้นรีบแม่นบ่ลูก มักมัก
กลัวไหมย่านบ่อีหล่าย่านบ่
บ่มักหลาย เอาเยอะ
ดูมีโบด้วย
อือหือ
ตอนเด็กๆแม่หนูก็ชอบแต่งให้หนูอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เป็นคู่
เป็นตุ๊กตา ก็อยู่กับเขาสองคนแม่ก็
เอาไปสั้น
กินข้าวแล้วแม่ก็มัดผมทุกวัน
สิบตอนนี้ชั้นสิบครับผม
เป็นตุ๊กตาซุมือเลย
คนตรงไลน์เลยครับ
แต่บีเอ็มในตี้คนเยอะมาก
สงสัยไอ้ตรงนี้เขาเอามาให้ แปดถึงสิบ
ทำไมมันเก่ง
ตานั่งอยู่ข้างๆไม่ต้องกลัว คิวต่อไหนครับ
สองศูนย์ห้า
หลักก็เตรียมไป
พี่ดีมเป็นพยาบาลนะคะพี่ดีมเรียนเรียนยากนะพยาบาล
อืมแต่หนูยังพยาบาลเหรอ
อืม
กลัวเลือดไหม กลัวเลือดไหมคะกลัวเข็มไหม
กลัว
กลัวหมดทุกอย่างเข็มกับกลัว
ไม่ได้ถาม เปลี่ยนใจแล้วสิเป็นครู่คุณว่า
นะครับ ครับ
ค่ะ ขอกอ แปดเก้าสามหก
วันนี้ก็เลขที่ออกแน่นอน
คะ ทะเบียนบ้านมีแต่สำเนานั้น
วันนี้เป็นไทยวันนี้เป็นไทยนะครับ เป็นไทยนะครับ
รอดูยอดก่อนนะครับ ยอดน่าจะประมาณ
มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามวันไหม
เก้าหมื่น
ใช่ไหม
เหมือนมันมันมันจะเหมือนดอกเบี้ยธนาคารไหมแบบ
มีค่าปรับ
มันจะเช็ควันต่อวันไหม มันมีค่าปรับด้วยเหรอ
มีค่าปรับล่าช้า ตั้งแต่
ไม่ได้จ่ายงวด
น่าจะพี่ยังไม่ได้จ่าย
กี่เดือนสองสาม
สองสามเดือนแล้ว
ยอดทั้งหมดนะครับเป็น เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม
เบิ่งครับผู้ใด สิซื้อเลขก็ซื้อนะครับเด้อ
อืม
นี่ครับเก้าห้าเจ็ดสองสอง
อืมเลขสวยเจ็ดสองสอง
นี่นะครับ วันนี้พร้อมจ่าย
ยิ้มหน้าบานเลยคุณแม่
อืมดีใจนะคะ
ดีใจ อิ่มอกอิ่มใจแค่เลย
ครับ ใส่เอ้ยนี
อันนี้
่
รอเล่มประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ครับผมรอเล่มหนึ่งเดือนนะครับนี่ครับ
เขาส่งมาให้ที่บ้านค่ะ
ยอดเท่ากับศูนย์บาทนะครับผม
ยอด
อ่านะครับยอดปิดเท่ากับศูนย์นะครับ
อันนี้เขาจะคิดเป็นแบบเป็นเป็นงวดเป็นงวดทีละใบทีละใบให้เรา
แล้วแล้วแล้วเพิ่นมีแฟนคลับเพิ่นฝากถามครับว่า แล้วรถจะซ่อมไหมฮะ
ไม่ได้ซ่อมมันซ่อมไม่ได้
แม่นบ่ครับขายโอ้ขายบ่ได้เนาะ
เออซ่อมบ่ได้เลยค่ะเราต้องขายซากอย่างเดียว
อืมมาเดี๋ยว
เอาเราหลบรถก่อนจักบาทเรา
เราต้องไปข้างหลัง
วันนี้วันนี้กัน อ่ะมาไปปิดคลิปหน่อย
อืมสอง
ครับเมื่อนี้ ภารกิจของเขา จบสิ้นแล้ว
ค่ะพอ
ดีใจกับลูกสาวนะครับดีใจกับพระเอกนิวเฮานำนะครับ
ค่ะ
ทำดีได้ดีผู้ใหญ่ใจดีสุขสุขคนขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เฮ็ดให้ครอบครัวของลูกใบไผ่นะครับน้องนีน่าอ่าน้องดีเนอร์นะครับ บ่ได้คิดอีหยังหลายนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณอีหลีครับพี่น้องบ่มีพี่น้องมื้อนี้ก็สิบ่มีครับเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
สบายใจไปแล้วแม่นบ่
สบายใจค่ะ
เอ่อเรื่องรถเรื่องหยังก็เดี๋ยวปล่อยให้มันไปตามกาลเวลาของมันนะครับเรื่อง คิดว่า คู่กรณีเพิ่นบ่น่ามีปัญหานะครับผมเพิ่นน่าจะฮักเฮาคือยังเฮาฮักเพิ่นนั่นล่ะเนาะอ่ะดีใจบ่ลูก
ดีใจค่ะ
อ่าเอา มื้อนี้ ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปิดยอดรถเรียบร้อยนะครับอ่าปิดยอดรถเรียบร้อยนะครับ นะครับ ยอดค้างไม่มีนะครับเท่ากับศูนย์บาทโอเครอรับเล่มเป็นบอลลูกวันนี้ลูก
ค่ะ
ครับเอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สุขุสุขคนเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ดีใจค่ะจนเว้าบ่ออก <laughs> ดีใจจนเว้าบ่ออกค่ะ
<laughs> บอกว่า บอกว่าออก ลูกสาวตื้นตันตื้นตันนะครับตื้นตันนะครับอ่าเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทนะครับส่วนที่เหลือ พระเอกโจเฮ้านะครับ
ไอ้มอบ
มอบให้กับน้องดีน่าอ่าดีน่าดินเนอร์
ดีน่ามอบให้ ค่ะมอบให้ดีน่าแล้ว
อ่านะครับเป็นค่าขนมเรียบร้อยครับเงินหนึ่งแสนบาทเกียงมินลินนะครับผมขอบคุณครั
อืม ขอบคุณค่ะ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ